สวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 15 มีนาคม 2564 ค่ะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ถ้าชอบคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยและคิดว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะกดกระดิ่งก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะเพื่อนๆเขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆว่าวันนี้ร้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจที่มีให้กันค่ะลักษณะอากาศทั่วไปประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะโดยมีฝนบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำเอาความชื้นนะคะเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพนะคะเนื่องจากสภาพที่ร้อนไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ทำให้ภาคใต้ในช่วงนี้นะคะมีฝนบางแห่งค่ะส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนล่างนะคะและภาคตะวันออกจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีน้อยถึงปานกลางค่ะเว้นแต่ภาคเหนือยังคงมีแนวโน้มของการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่มากนะคะ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีกำลังอ่อนและอากาศไม่สามารถลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งได้ตามปกตินะคะจึงทำให้การระบายของอากาศมีน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางและจังหวัดตากค่ะอุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนมีลมอ่อนนะคะพรุ่งนี้มีฝนค่ะที่อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรท้องฟ้าโปร่งมีลมพัดเอื่อยๆค่ะอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ไม่มีฝนค่ะที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกท้องฟ้าแจ่มใสมีลมอ่อนนะคะอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาก็ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดได้แก่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ 38 องศาค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าโปร่งนะคะ สลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 35 องศา พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมอ่อน อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาค่ะ พรุ่งนี้มีฝนนะคะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอน 10 โมงถึงเที่ยงค่ะ ฝนโปรยนะคะ ตกอีกทีตอนบ่าย 3 และ 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 10 โมงถึงเที่ยง 0.6 มิลลิเมตร บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็น 0.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ มากกว่าวันนี้ด้วยนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 35 องศาค่ะ มีอยู่ 3 จังหวัดด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และก็ยะลาค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้าโปร่ง มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย 25 องศา ตอนกลางวันก็ 31 องศา แล้วก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศา ช่วงนี้ยังไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช ฟ้าครึ้มสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมอ่อน อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย 24 องศา ตอนกลางวัน 30 องศา แล้วก็ตอนเย็น 25 องศาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศานะคะ มีอยู่ 2 จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่จังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดกระบี่ค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 37 องศาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่เขตทวีวัฒนามีฝนตกปรอยๆนะคะ ตอน 11 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย